ผมเชื่อว่าคนไทยที่เล่นเกมจำนวนไม่น้อยเนี่ยต้องรู้จักเกม KartRider กันแน่นอน บางคนอาจจะเคยเล่นมาตั้งแต่เมื่อสมัย 10 ปีก่อนใน PC หรือว่าวันนี้บางคนก็อาจจะเล่นในภาค Rush Plus หรือว่าภาค Drift ก็แล้วแต่ และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ผมเป็นคนที่รักเกมนี้นะ อยากให้เกมนี้มีคนเล่นเยอะๆ แล้วก็พัฒนาไปในทางที่ดี แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ผู้เล่นได้เล่นน้อยลงเป็นจำนวนมากเลยนะ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนี่ย วันนี้ผมเลยมาทำคลิปนี้ คลิปนี้ผมจะขอฝากถึงทีมงานที่ดูแลเกมนี้ นั่นก็คือ Nexon นะครับ เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ถ้าอยากจะบอกอยากจะฝากทีมงานในเรื่องอะไร อยากให้แก้ไขอะไร พัฒนาตรงไหน ให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์มาเลยนะ ผมจะฝากคอมเมนต์ทั้งหมดให้ทีมงานเลย พิมพ์เสร็จหรือยัง เสร็จยัง ถ้าพิมพ์เสร็จแล้ว ผมจะขอแชร์มุมมองของผมบ้างนะ อาจจะถูกหรือผิดไม่รู้ก็เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ โอเค ไปรับฟังกันเลย ผมคิดว่าปัญหาหลักๆ คือผู้เล่นเนี่ยรู้สึกไม่ได้รับการเอาใจใส่จากทีมงาน เวลาเกิดปัญหาต่างๆ แล้วจะไปแจ้งให้ทีมงานแก้ไข เราก็จะได้คำตอบมาแบบนี้ ก็คือจะให้ไปแจ้งปัญหาในแบบฟอร์ม ซึ่งส่วนใหญ่แจ้งไปแล้วก็ไม่ค่อยจะได้รับการตอบกลับหรือแก้ไข หรือถ้าแก้ไขก็จะช้ามาก โดยทีมงานจะให้เหตุผลว่าทุกปัญหาที่แจ้งมาเนี่ยเราจะต้องประสานกับผู้พัฒนาเกมที่เกาหลี เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจทีมงานครับว่าทางทีมงานเขาไม่มีเครื่องมือหรือว่าอำนาจในการแก้ไขเกมด้วยตัวเองครับ เป็นเพียงตัวกลางแจ้งปัญหาของผู้เล่นไปยังผู้พัฒนาเกมหลัก ตรงนี้มันก็เลยทำให้ผู้เล่นที่แจ้งปัญหาไปต้องรอการแก้ไขปัญหาโดยไม่มีจุดมุ่งหมายครับ มันก็เลยทำให้เสียความรู้สึกกันไป นอกจากนี้ครับ เกมเปิดมาจะ 4 ปีแล้ว เรายังไม่รู้จักทีมงานสักคนเลยครับ เรารู้จักแต่ Addis แล้ว Addis คือใคร หน้าตาแบบไหน แบบนี้หรือเปล่า ตรงนี้มันเลยทำให้เกิดช่องว่างระหว่างผู้เล่นกับทีมงาน ไม่รู้จักกัน ไม่รู้สึกดีต่อกัน พอไม่รู้สึกดีแล้วไงต่อครับ ก็เลยทำให้ไม่อยากเติมเกมให้ทีมงานไงครับ ทีนี้ผมมายกตัวอย่างเกมอื่นบ้าง ทีมงานเกมอื่นเนี่ยเขาจะเปิดเผยตัวตนให้ผู้เล่นรู้จักครับ เห็นหน้าค่าตารู้จักชื่อเล่นทีมงาน เพื่อสร้างความสนิทสนมให้รู้สึกดีต่อกัน เพื่อดึงดูดให้ผู้เล่นเต็มใจที่จะเสียเงินเติมเกมให้ครับ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาผมอาจจะไม่ทราบกฎของทีมงานครับ ทีมงานอาจจะมีกฎว่าห้ามเปิดเผยตัวตน แต่ทุกกฎที่สร้างมาเนี่ยผมเชื่อว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนกันได้ครับ อยู่ที่ว่าทีมงานจะลองคุยกับผู้สร้างกฎนี้หรือเปล่า เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่า ต่อมาเรามาดูเพจหลักใน Facebook ครับ มีเพียงการแจ้งข่าวสารอัปเดตตามวงรอบที่มันจะต้องอัปเดตของมันอยู่แล้ว ไม่มีอะไรอื่นๆพิเศษที่จะดึงดูดให้คนกลับมาเล่นเกมกันเลยครับ ไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีอะไรน่าสนใจ ทั้งเพจของภาค Rush Plus แล้วก็ภาค Drift เลยนะ เหมือนกันเด๊ะเรามาดูเพจเกมอื่นกันบ้างครับ ทีเล็กเป็นเพียงผู้เล่น1คนนะ ที่จะนัด meeting ทางเพจหลักก็ได้ช่วยแชร์ต่อเพื่อให้ทุกคนรู้ เป็นการช่วยกันส่งเสริม community ครับ เรามาไล่ดูกันนะ นอกจากการอัปเดตตามวงรอบเนี่ย ทางทีมงานก็จะช่วยแชร์ผลงานของผู้เล่นมายังเพจหลัก เป็นการสร้างความใกล้ชิดระหว่างผู้เล่นกับทีมงานครับ เรามาดูเกมนี้บ้างครับ แทบจะทุกเกมนะที่ทีมงานจะเปิดเผยตัวตนสร้างความรู้จัก ช่วยแชร์กิจกรรมของผู้เล่นมายังเพจหลัก การช่วยแชร์เนี่ยสำคัญมากนะ เพราะว่าอะไร เพราะเพจหลักเนี่ยมีผู้ติดตามหลักแสนหลักล้านคนนะแล้วแต่เกม การที่ทีมงานช่วยแชร์มายังเพจหลักเนี่ย เพื่อให้ผู้ติดตามหลักแสนหลักล้านได้รับรู้กิจกรรมเนี่ยเป็นการส่งเสริม community อย่างดีเลยนะ และมันก็จะทำให้ผู้เล่นรู้สึกดีต่อทีมงานที่มีการเอาใจใส่ต่อผู้เล่นครับ เอาใจใส่ต่อ community เนี่ยดูเกมเนี้ย เนี่ยทำความรู้จักผู้เล่นในเกม เนี่ยสอบถามสัมภาษณ์เนี่ยเป็นการสร้างความใกล้ชิดสนิทสนมอย่างดีครับทำให้รู้สึกดีต่อกันนะ ซึ่งผมเคยแล้วนะผมให้ดูแชทของผม ผมเคยจัดกิจกรรมของผมเองเนี่ย กิจกรรมการแข่งขัน ผมฝากให้ทีมงานแชร์ไปยังเพจหลักได้ไหมครับ เป็นการช่วยแชร์ต่อให้ทุกคนได้รับรู้คำตอบก็คือแบบเดิมเลยครับ ต้องประสานทางผู้พัฒนาอย่างเดียว แชร์ก็ยังไม่ได้เลยนะ มันก็เลยเสียความรู้สึกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่รักเกมนี้ คลิปนี้ไม่ได้จะมาตำหนิทีมงานแต่อย่างใดนะครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อให้ทีมงานได้รับรู้ปัญหาของผู้เล่น ปัญหาทำไมคนเล่นน้อยลง ผมจะสรุปคลิปนี้นะครับ ปัญหาแรกที่ทีมงานจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็คือทำยังไงก็ได้ให้ผู้เล่นรู้สึกดีต่อเกม รู้สึกดีต่อทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ผู้เล่นแจ้งไปแล้วไม่ได้รับการแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ผู้เล่นได้รู้จักสนิทสนมกับทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างผู้เล่นกับทีมงาน ผมว่าทางฝ่าย marketing น่าจะรู้แนวทางดีกว่าผมนะ อยู่ที่ว่าจะมีใจทำหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าผู้เล่นรู้สึกดีต่อเกม รู้สึกดีต่อทีมงานแล้ว เขาก็อยากเติมเกม เกมพอคนเติมเยอะมันก็ไปต่อได้ สุดท้ายนี้นะครับ เกมที่ดี community ต้องแข็งแรง ทีมงานต้องช่วยกันนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลย ขอบคุณครับผม